สวัสดีครับ อยู่กับ HACK คณิตศาสตร์ Channel ครับ อยู่ที่หนังสือเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมครับ ม สี่ เล่ม สอง บทที่ สาม เลขาคณิตวิเคราะห์ครับ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่งจุดห้า หน้า สองร้อยยี่สิบหก ข้อ สาม ใหญ่ครับเขาบอกจงหาความชันของเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นตรงที่ผ่านจุด สาม สี่ และลบสาม ลบห้า ก็นี่คืออะไร ข้อนี้คือให้หาความชันก่อน โอเคไหมให้หาความชันก่อน หาความชันที่ผ่านจุดสองจุดเนี้ยนะครับ ก็เราหาครับตอนแรก อันนี้เราหานะครับ เราหา ความชันครับ ของเส้นตรงที่ผ่านจุด ตัวนี้ครับ จุดอะไรครับ จุดสามสี่ และจุดลบสามห้าครับ ลบสามลบห้านะครับ คือ คืออะไรครับ ความชันของมัน ความชันหายังไงจำได้ไหมให้มันเป็น เอ็ม หนึ่ง ความชันของมันก็จะเท่ากับ เท่ากับอะไรครับ สี่ลบ ลบห้าครับ ตัวหลังลบกัน ส่วนด้วยตัวหน้าลบกันครับ สามลบ ลบสาม ข้างบนก็จะได้เป็น เก้า ข้างล่างก็จะได้เป็น หก ตัดทอนได้ครับ ก็จะเหลือ สาม ส่วน สอง ตัวนี้ครับ โอเคไหม นี่คือความชันของเส้นหนึ่ง ความชันเส้นตรงที่ผ่านจุดเส้นหนึ่ง นี่ อ่ะ สามารถนี่ปุ๊บ มีสองจุดใช่ไหมโอเคครับ แป๊บนึงนะคะ ถอดกางเกงรอเลยลูก นะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็เอาไปใช้ครับ จาก นะครับ จากเส้นตั้งฉาก เส้นตั้งฉากครับ จะได้ครับ เอ็ม หนึ่ง คูณกับ เอ็ม สอง ครับ ต้องเท่ากับลบหนึ่งครับผม แทนค่าครับ นะครับ ก็จะได้เป็น สาม ส่วน สอง คูณกับ เอ็ม สอง ครับ ก็จะเท่ากับลบหนึ่ง
ไปไปไป
โอเค ลูกถอดกางเกงเลย
กูถอดแล้ว
โอเคนะครับ ก็จะได้ลบสามส่วนสอง เป็นความชันของอีกเส้นหนึ่งแค่นั้นเอง โอเคไหมครับ เนาะก็จะจบครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พอแค่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ สวัสดีครับ